สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota นั่นคือ Toyota Fortuner ปี 2026 ซึ่งกำลังได้รับความสนใจมากในแวดวงรถ SUV ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเทคโนโลยีภายในที่อัปเกรดใหม่ความปลอดภัยชั้นยอด และแน่นอนว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ไปกันเลยนะครับกับรีวิวแบบละเอียด เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในรถแล้วคุณกำลังรับฟังเสียงบรรยายของเจ้ารถคันนี้ เมื่อมองภายนอก Toyota Fortuner 2026 โฉบเฉี่ยวขึ้นทันทีดีไซน์ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ดูใหญ่ขึ้น ดุดันขึ้นพร้อมแถบโครเมียมและกรอบสีดำให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราพร้อมกัน ไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบคมไฟเลี้ยวแบบเลดที่เน้นเส้นสายแบบล้ำสมัยด้านกันชนหน้าใหม่มี skid plate เพิ่มพื้นที่ใต้ท้องรถให้สูงขึ้นเล็กน้อย รับแรงกระแทกได้ดีขึ้นสำหรับโคมไฟท้ายแบบเลดก็มีการออกแบบใหม่เช่นกันให้แสงที่สม่ำเสมอและเด่นชัดแม้ในที่มืด เส้นสายด้านข้างตัวถังเน้นเหลี่ยมมุมและเส้นย่นเล็กๆสำหรับฝาครอบล้อและซุ้มล้อที่พร้อมให้ลุยด้านข้างกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวและประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้ามีฟังก์ชันหน่วงแรงและความปลอดภัย Jam Protection พร้อมหน่วยความจำความสูงเหมาะสำหรับคนตัวสูงหรือคนที่จอดในลานสูง ช่วยให้สะดวกมากขึ้น พอเข้ามาในห้องโดยสารก็รู้สึกถึงความแตกต่างทันที เบาะหนัง บางรุ่นใช้หนังแบบเจาะรูเพื่อระบายอากาศ วัสดุบุด้านในมีความนุ่มและใช้วัสดุเกรดสูงขึ้น มีแผงลายไม้หรือวัสดุตกแต่งโครเมียมเมทัลลิก เสริมลายไม้อ่อนๆ เพื่อให้ความรู้สึกหรูแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแรง พวงมาลัยปรับได้ทั้งเอียงและเข้าออก Tilt and Telescopic พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย Paddle Shift ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display เป็นจอ TFT ที่รายงานสถานะต่างๆ ได้ชัดเจนมีโหมดการขับทั้ง Eco Normal Sport ในรุ่นดีเซลบางตัวและเบนซินอาจจะมีโหมด Power ด้วยเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งคู่หน้าหลัง บางรุ่นมีระบบระบายอากาศในเบาะหน้า และห้องโดยสารกว้างสำหรับ 7 ที่นั่งสมาชิกครอบครัวเดินเข้าออกแถว 2 แถว 3 ได้สะดวก เบาะแถว 2 สามารถปรับเลื่อนราบเอนและพับแบบ 60 ต่อ 40 ได้ส่วนแถว 3 พับยกลักษณะ Easy Space Up เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ในเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ Fortuner 2026 ยังใช้เครื่องดีเซลขนาดประมาณ 2.8 ลิตรแบบเทอร์โบสลับแปรผัน เทอร์โบดีเซล ซึ่งมีเสียงลือกันว่าจะติดตั้งระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์มาเพิ่มให้ประหยัดน้ำมันและให้แรงบิดสูงขึ้น โดยเฉพาะในการออกตัวหรือการขึ้นทางชัน สำหรับรุ่นเครื่องเบนซินมีข่าวว่าอาจมีเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร หรือรุ่นอื่นที่แรงและประหยัดขึ้นด้วย เทียบกับรุ่นก่อน Fortuner 2026 คาดว่าจะได้แรงม้าและแรงบิดที่สูงขึ้น พร้อมกับอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อใช้ร่วมกับระบบ Mild Hybrid เรื่องเกียร์มีทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบความคลาสสิกหรือเน้นควบคุมเอง ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD จะมีโหมดขับเคลื่อนที่ช่วยในการออฟโรดเช่นระบบช่วยลงเขา Downhill Assist Control และระบบช่วยขึ้นทางชัน Hill Assist Control และมีระบบควบคุมแรงส่งของล้อ Traction Control เพื่อความมั่นใจในทุกเส้นทาง เทคโนโลยีภายในรถถือว่าอัดแน่นไม่น้อยเลย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อสื่อสารโทรศัพท์ Bluetooth USB มีคำสั่งเสียง Voice Recognition บนพวงมาลัยระบบเชื่อมต่อรถอัจฉริยะ Connected Car Technology ที่อาจรวมทั้งการติดตามรถแบบเรียลไทม์ เตือนความผิดปกติแจ้งเตือนเมื่อรถชนหรือ SOS ในบางภูมิภาคระบบเสียงคุณภาพดีในรุ่นสูงอาจมีลำโพง JBL พร้อมซับวูฟเฟอร์เพิ่มมิติการฟังเพลงหรือเสียงสื่อบันเทิงในรถ ระบบกรองแสงกระจก Heat Rejection Glass สร้างความเย็นภายในห้องโดยสารแม้ในวันที่แดดแรง มีกุญแจอัจฉริยะ Smart Key เข้าออกโดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง ระบบ Push Start Stop ที่สะดวกสบายไฟในรถเลดทั้งภายในและภายนอกที่ช่วยในเรื่องของสไตล์และการมองเห็น ความปลอดภัยครับเป็นหนึ่งในจุดที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Fortuner 2026 คาดว่าจะมาพร้อมถุงลมนิรภัยห่อลายจุด หลายใบ ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว Vehicle Stability Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบช่วยลงเขา Downhill Assist ระบบบล็อกเฟืองท้ายอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Differential Lock ในรุ่น 4WD เพื่อช่วยให้การยึดเกาะถนนดีขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนการเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Auto Brake รวมถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคันในจอดรถ เหล่านี้ทั้งหมดจะช่วยให้ผู้ขับขี่มีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นมากเมื่อใช้ Fortuner 2026 ในหลากหลายสถานการณ์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในแง่ของราคายังไม่มีข้อมูลที่เปิดเผยในทุกตลาดณปัจจุบันแต่จากข่าวต่างประเทศคาดว่า Fortuner 2026 จะมีราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบัน เนื่องจากมีการอัปเกรดเทคโนโลยีและวัสดุที่ดีขึ้น ในไทยราคาอาจจะแตกต่างตามรุ่นขนาดเครื่องยนต์และออปชั่นเสริม ถ้าคิดคร่าวๆแล้ว ถ้ารุ่นสูงสุดที่มี 4WD ระบบครบครันตัววัสดุหรูเบาะหนังลำโพงคุณภาพดีราคาอาจทะลุหลักล้านบาทขึ้นไปส่วนรุ่นกลางล่างที่ตัดออปชั่นบางอย่างออกไปก็จะถูกลงมา และเหมาะกับคนที่ต้องการ Fortuner แต่ไม่จำเป็นต้องออปชั่นสูงสุด เมื่อเอา Fortuner 2026 ไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Ford Everest Isuzu MU-X Mitsubishi Pajero Sport หรือแม้แต่ MG Gloster หรือชื่อท้องถิ่น สิ่งที่ Fortuner มักจะได้เปรียบคือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota มีบริการหลังการขายที่ดี ซ่อมอะไหล่ง่ายชิ้นส่วนมีสต็อกดี และเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุม อีกจุดหนึ่งคือสมรรถนะออฟโรดที่แข็งแรงและไม่มีปัญหามากในอดีต รุ่นใหม่ก็ยิ่งปรับให้ดีขึ้นเรื่องขององค์การลงทุนระยะยาวเช่นค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาคาดว่า Fortuner รุ่นที่มีไฮบริดหรือ Mild Hybrid จะช่วยลดต้นทุนในด้านเชื้อเพลิงเมื่อใช้ขับประจำวัน อีกทั้งคุณค่าการลดแรงสั่นสะเทือน ความเงียบภายในห้องโดยสาร และการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นทำให้ประสบการณ์ขับกับ Everest หรือ Pajero Sport บางจุด Fortuner อาจสู้ในเรื่องออปชันเทคโนโลยีขั้นสูงหรือความล้ำหน้าในระบบ Assist Driver ได้ไม่เท่าแต่ในภาพรวม Fortuner มาพร้อมความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความทนทาน และความสะดวกสบาย สำหรับใครที่สงสัยว่า Fortuner 2026 เหมาะกับใครเหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถสักคันที่ไปได้ทุกที่ ทั้งทางเรียบและทางฝุ่นหรือภูเขา เหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยขนสัมภาระหนักมีลูกมีญาติ หรือชอบเที่ยวธรรมชาตินอกเมือง และต้องการรถที่ใส่ออปชั่นมากกว่าครึ่งแต่ไม่อยากเสียชื่อเรียกว่ารถหรู แต่เน้นความคล่องตัวใช้งานได้จริง หรือแม้กระทั่งใช้ในเมืองใหญ่ Fortuner ก็ยังตอบโจทย์ด้วยมุมมองสูงวิสัยทัศน์ดีและความปลอดภัยที่มั่นใจได้ถึงแม้ว่าขนาดอาจใหญ่และกินที่จอดสักหน่อย โดยสรุปครับ Toyota Fortuner 2026 เป็นรถที่ผสมผสานความแข็งแรงทนทานของรถออฟโรดเข้ากับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย สำหรับคนที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ต้องการทั้งลุยและใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณไม่ซีเรียสกับอัตราสิ้นเปลืองในรุ่นที่ยังไม่ไฮบริดเต็มรูปแบบ หรือกับราคาที่อาจจะแรงขึ้น มันเป็นตัวเลือกที่คู่ควรมากในตลาดที่รถ SUV แข่งกันหนัก Fortuner 2026 น่าจะยืนหนึ่งได้ในหลายด้าน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบบทรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ สวัสดีครับ